สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขออยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า อากาศหนาวๆแบบเนี้ยเขาอยู่กับใคร ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เดี๋ยวนะคะ ขอปรับหน่อย เลือกกันได้เลยจ้ะเอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บ แล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ของเพื่อนๆกองที่หนึ่งขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ ดูเหมือนบางท่านบางรายนี่จะมีงานเงินแล้วก็อยู่กับครอบครัว หรือว่าดูแลเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดี บางท่านบางรายกำลัง รู้สึกว่าเนี่ยบางท่านบางรายถ้าเกิด move on จากอะไรได้ แล้วก็จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ หรือว่ากำลังมีความรักเกิดขึ้นหรือเปล่ากำลังจะเปิดใจรับใครหรือเปล่าคะโอ้บางท่านบางรายนี่ไม่ต้องทำอะไรก็มีอันจะกิน หรือว่าเป็นบุญเก่า หรือว่าบางท่านบางรายอาจจะเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะดี บางท่านบางรายรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังประสบความสำเร็จหรือว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ แต่ดูเหมือนสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณต้องคิดตัดสินใจหรือว่าบางท่านบางรายนี่มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้น หรือว่าจะมีการพูดจาอะไรกันรุนแรงหรือว่าแรงๆกันหรือเปล่า พูดจากันไม่ค่อยดีเลย แต่คุณน่ะก็เก่งนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ ตอนนี้มันมันถึงตาคุณแล้วที่คุณจะต้องแบบว่าเออสุขสบาย แต่ว่ายังมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คือคุณสามารถคิดและตัดสินใจอะไรได้แบบปลงตกเด็ดขาด แล้วคุณก็เป็นคนที่เก่ง มีความรู้ความสามารถปฏิภาณไหวพริบดี บางท่านบางรายนี่เข้มแข็งแข็งแกร่งหรือว่าอาจจะได้รับงานยาก หรือว่าได้รับมอบหมายงานที่ยาก แต่คุณก็สามารถปิดจ็อบได้ แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความเข้มแข็งแข็งแกร่งของคุณเนี่ย มีคนเกรงกลัวคุณ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณจะต้องพบเจอกับคนที่ออกแนวเก่งๆเก่งๆแบบคุณ แต่เราเชื่อว่าด้วยปฏิภาณและไหวพริบของคุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ แล้วก็ คุณจะ ได้รับการยอมรับ ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกัน เราจะตอบคำถามตาม topic ใช่ไหม อากาศหนาวๆแบบนี้เขาอยู่กับใคร เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า อากาศหนาวๆแบบนี้เขาอยู่กับใคร เขาอยู่กับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูง คนที่มีความรู้ความสามารถ บางท่านบางรายนี่ รู้สึกว่าเขาจะ เป็นช่างฝีมือหรือว่าอะไรผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านเนี่ย มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็อยู่กับเด็กที่มีปฏิภาณไหวพริบคนคนนี้จะจะเงียบเงียบเรียบร้อย พูดจาดี บางท่านบางรายนี่มีสื่อมีเซนส์ ช่วยให้การงานมันไปได้ด้วยดี คือการที่เขา วางแผนเกี่ยวกับการงานอะไรกับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงก็เพื่อที่จะได้เงินจำนวนหนึ่งมาเลี้ยงครอบครัว ดูเหมือนว่าเขากำลังที่จะรอจังหวะเวลาโอกาส เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่เนาะจะมาถึงเขา อืมบางท่านบางรายนี่อยู่กันคนละที่หรือเปล่า อยู่กันคนละฝั่งฟ้า หรือว่า ตามป่าเขาลำเนาไพร อืม พอเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะมีความเครียดซีเรียสปิดหูปิดตาหรือว่ามีการส่องมองแล้วก็ตาม หรือว่าคอยฟังความเคลื่อนไหว รอการติดต่อสื่อสารจากใครนี่แหละ รออยู่ มีการขัดแย้งกันเรื่องอะไรเนี่ย ประมาณว่าเรื่องของเขาเนี่ยมีการขัดแย้งไม่ลงตัวไม่ลงรอย มีการไฟกันทะเลาะกัน นั่นสิเธอเอาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ดีไม่ถูกต้อง เลยจะต้องมาวางแผน คนคนนี้ก็เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น บางท่านบางรายนี่อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะ ดูเหมือนว่า ถ้าเกิดใครติดเงินเขาไว้ยังไงนะ หรือว่าเอ้ยอาจจะเป็นหนี้ศูนย์หนี้หายไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้คืนจะได้คืน หรือว่าเขากำลังวางแผนที่จะเอาเอาเงินที่คนอื่นยืมไปเนี่ยคืนมา เขาจะต้องได้คืนประมาณนี้เออเอายังไงดีวะมันจะได้คืน ตอนนี้จะมาถามว่าแล้วเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงอะตอนเนี้ยดูสิเขารู้สึกยังไง รู้สึกว่าคุณถูกทิ้งถูกเทให้อยู่คนเดียวเนี่ยบางท่านบางรายอยู่ในอากาศที่หนาวเหน็บนะ แล้วก็อยู่ๆก็เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุมีการเครียดซีเรียสอาจจะ เลี้ยงลูกน้อยตามลำพังถูกทิ้งถูกเทอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่า อะไรวะอย่างเงี้ย บางท่านบางรายก็ กอด ลูกหลานบุตรหลานอย่างเงี้ย เออเกิดเรื่องขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณก็ กว่าจะเข้าถึงคุณนี่ก็ยากเหมือนกันนะ มีกำแพงมีเนี่ยบางท่านบางรายนี่มีสิ่งกีดขวางกว่าจะขึ้นไปหาคุณได้หรือว่ารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารหรือว่าเอาใจบล็อกใครไปนี่แหละ แล้วก็ออกไปจากสถานที่ที่มันแบบว่ารกหูรกตา บางท่านบางรายนี่ตื่นเช้าเนาะ อ๋อ เขารู้สึกว่าคุณน่ะต้องผ่านอะไรมันไปได้ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยต้องผ่านมันไปได้ ประมาณว่าเช้าวันใหม่ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ อยากให้คุณพบเจอทางออกแสงสว่าง แล้วก็มีคนมาช่วยคุณอะไรประมาณนี้ เขารู้สึกยังไง <laughs> รู้สึกว่าคุณดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี รู้สึกว่า ถ้าเกิดอยู่กับคุณแล้วจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่าอยากมี อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ รู้สึกว่าคุณกำลังรอการเก็บเกี่ยว บางท่านบางรายเนี่ยเกี่ยวกับพืชผลการเกษตร หรือว่าเกี่ยวกับอะไรอะผลผลิต แล้วก็อาจจะเป็นเงินปันผงปันผล หรือว่าเงินที่คุณจะต้องได้อะ เขาก็ ลุ้นไปกับคุณด้วย อ่ะทีนี้เราจะมา ขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆคะถ้า อะไรที่มันดีโอ้เป็นนานค่ะ อะไรที่ไม่ดีโอ้แป๊บเดียวค่ะ สองสามวิก็พอค่ะ อย่าไปซีเรียสมันนะคะ มองข้ามไปเลยค่ะ บางท่านบางรายนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่หรือว่าจัดโต๊ะบ้านมุมโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มีการเดินทางเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเงินเดือนตำแหน่งหรืออาจจะมีการโยกย้ายจากที่นึงไปยังอีกที่นึง แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีแล้วเออ กงล้อแห่งโชคชะตา เกิดขึ้นก็ประมาณว่าจากที่มันไม่ดีนะคะก็จะเปลี่ยนเป็น ไปในทางที่ดีแล้วก็ คุณอะเปรียบเสมือน แม่ทัพพ่อทัพนี่แหละ เออจะต้องมี ความรู้ความสามารถหรือว่าต้องมีความอึดถึกทนก็คือบางท่านบางรายนี่ ต้องไปถิ่นทุรกันดารหรือว่าคนอื่นเนี่ยไปไม่ได้หรอกต้องเป็นคุณนี่แหละถ้าคนคนอื่นไปนี่ก็จะมองว่าไม่ได้ไม่ใช่หรือว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมาย จากหัวหน้าหรือว่าใครอ่ะ ให้คุณต้องไปทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้บางท่านบางรายอาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรจจวดแอร์โฮสเตสพวกขนส่งต่างถิ่นแดนไกลพวกทำงานเสี่ยงๆไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรือบางท่านบางรายอาจจะเป็นเกี่ยวกับช่างฝีมือเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างงี้นะคะบางท่านบางรายเกี่ยวกับ อะไรอะเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเหรอคะหรือว่าอะไรเกี่ยวกับ น้ำกับปลาอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบางรายอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเกษตรนะคะบางท่านบางรายอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับมรดกที่ดินอาคารอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะจะพลิกผันเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นการเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง มันเป็นไพ่แห่งการโชคดี ทีนี้จะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไหนมาดูซิ เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจ ฉันไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นทิ้งไปนะคะ เก็บแต่สิ่งที่ดีๆ อะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะ ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วเล่ากับปาฏิหาริย์พระพุทธทาโร่ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยเราขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีถ้าเกิดท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรเม้นใต้คลิปได้นะคะ เขาบอกว่าบริวาร อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือว่าเขาอยากจะเป็นบริวารให้กับคุณ เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความรู้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่สอนสั่งสอนเขาก็ได้นี่เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือคุณเป็น teacher ให้กับเขา <laughs> บางท่านบางรายนี่ เป็นหวัดไอจามน้ำมูกไหลหรือเปล่าป่วยไหม อยากให้รักยืนยาวอะไรอยากรักกันยืนยาวนะคะบางท่านบางรายนี่พักผ่อนเอนกายบางท่านบางรายอาจจะ เกี่ยวกับอะไรหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือ เกี่ยวกับอะไรที่ มีความรู้ความสามารถหรือว่าผ่อนคลายก็ได้นะคุณอาจจะดูนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโทรศัพท์แท็บลงแท็บเล็ตหรือว่าสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรของคุณเนี่ยเขาก็รู้หมดแหละว่าคุณ relax action อะไรไหมคือคนคนนี้ก็จะ ประมาณว่าตามได้ตามส่องได้ส่องนะคะ หวาดกลัว เขาหรือคุณเนี่ยมีความหวาดกลัวหรือว่าถ้าเกิดเป็นคุณเขาก็อยากบอกว่าไม่ต้องกลัว ทรัพย์สมบัติ รางร้ายมีการถูกคุมขังอะไรเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลไหมเกี่ยวกับคุกตารางอะไรหรือเปล่า จะมีการหักดิบนี่นี่หักดิบแบบนี้ อันเนี้ยหักดิบเลยถ้าเกิด คุณไม่ชอบเขาก็จะทำให้ให้ ให้คุณแบบว่า สบายใจ แต่ถ้ามันฝืนมากเกินไปอาจจะ หนักนะคะ อาจจะแบบว่าทนไม่ไหวก็ได้ถ้าฝืนนะ อย่าไปฝืนค่ะ ทีนี้เราจะฟังโรแมนเจอร์กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป รู้สึกว่าคุณมีความรัก หรือว่าถ้าเกิดคุณรักใครเนี่ยคุณก็จะแบบเออ win-win นะแบ่งกันเท่ากันเสมอภาคกันไม่เอาเปรียบกันหรือถ้าเกิดแบบมีความรักหรือว่าใครที่มาเอาเปรียบคุณคุณก็ไม่โอเคนะใครจะโอเคเขาบอกให้คุณเปิดใจคุยแบบกว้างๆเลยไหนลองเปิดใจคุยซิกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วแมนเจออยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยว คุณจะ ได้เห็นเองแหละว่าพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงไม่เพื่อนเขาก็เพื่อนคุณเนี่ยจะเป็นสะพานใจเป็นกาวใจเป็นสื่อเชื่อมเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้กับคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอคู่ soulmate รู้สึกว่าบางท่านบางรายเนี่ยจะได้พูดคุยกับ เรื่องราวที่มันคาใจนะคะ โดยผ่านแม่สื่อพ่อสื่อหรือว่า สะพานกาวใจสื่อเชื่อม แล้วก็ถ้าเกิดคุยกันลงตัวก็จะได้ไปพักผ่อนไปฮันนีมูนไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กัน หรือว่าไปเที่ยวไป รีแลกซ์กันนะคะ เปิดใจคุยกันค่ะเพื่อนๆ ชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขเท่านั้น ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนของเรา อยากบอกอยากสื่อสารว่า อยากให้เพื่อนเนี่ย คิดฝันอะไรก็แล้วแต่ให้ให้เราทำเพื่ออนาคตของเรานะคะ อนาคตที่ดีๆค่ะ อย่างที่เราบอกเนาะชีวิตที่เหลืออยู่ต้องมีความสุขเท่านั้น แล้วอยากให้คุณเนี่ยเรียนรู้กับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วจะได้เป็นทางลัดให้เราประสบความสำเร็จหรือว่า อยากเรียนรู้อะไรก็ไปหาคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้หรือว่าถ้าเกิดเรา อยากประสบความสำเร็จเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่เราไป พูดคุยกับคนที่ <laughs> มีทัศนคติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยหมอง หรือว่าถอดใจไม่ไปต่อแล้ว ก็อย่าทำแบบนั้นนะคะ ให้ไป หาคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าหาทางออกให้กับชีวิตของเราได้เนาะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราต้องไปเรียนรู้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็เรียนรู้จากผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ถ้าใครไม่โอเคเราก็ถอยออกมานะคะ แล้วก็ ต้องไปต่อนะ อย่าหยุดอยู่กับที่ค่ะเพื่อนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะรับความช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับความคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีความสุขสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้กับคุณ แล้วคุณก็จะมีทั้งความโชคดีแล้วก็มีความสุขด้วย ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะคะ น่ายินดีที่จะมาเสริมว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเรา ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีธนูราศีพฤษภแล้วก็มีนพิจิกกรกฎ แล้วก็ราศี กันขอจบการทำนายของเพื่อนกองที่หนึ่งไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนกองที่สองกันขออนุญาตเก็บขอดู
กองที่สอง
energy เพื่อนๆก่อนนะคะโอ้ดูเหมือนมันข้างในนี่จะอยู่ในช่วงงานล้มงานเลี้ยงสังสรรค์ดินนงดินเนอร์หรือว่ามีการแบบเชี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ ดื่มกินกันอะอาจจะเป็นช่วงอะไร งานเลี้ยงงานสังสรรค์งาน รื่นเริง หรือว่าเข้าวงสังคมกับพวกพ้องเพื่อนฝูง บางท่านบางรายอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเค อาจจะเจอพวกเด็กดื้อหรือว่าคนที่หัวดื้อหัวรั้นก็ได้นะคะ ขออนุญาตเตือนนะคะ บางท่านบางรายนี่ก็อย่าดื้อมากเกินไปนะคะ ฟังบ้าง รู้สึกว่าบางท่านบางรายนี่จะโดนถูกทรยศหักหลังในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ๆก็เฮ้ยอะไรวะ เกิดเรื่องราวไม่ดีบางท่านบางรายนี่เกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือว่าใครอะมาทำร้ายหักหลังเราเนี่ยดูสิสิบดาบเต็มๆแบบโอ๊ยเจ็บว่ะอะไรเงี้ยเจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสิบดาบนะคะเพื่อนๆสิบดาบคือเจ็บมากอะ เกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นอืมคุยกันอยู่ดีๆหรือว่าถ้าเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์เฮ้ยอยู่ดีๆก็ มาทิ้งร้างกันไปหรือว่าสวมเขาให้มีโลกหลายๆใบท่านบางรายก็เอ้ยรวมหุ้นลงทุนแล้วก็โดนหุ้นส่วนหักหลังหรือว่ามีการทรยศหักหลังกันน่ะไม่เป็นตามที่คุยหรือว่าพูดคุยกันไว้เลยเอ้ยอยู่ๆก็มาหักหลังกันแบบนี้ไม่ยอมหรือว่าไม่ได้นะ ก็มีการพูดกันคุยกันแล้วก็ความคิดเห็นไม่ลงตัวเกิดขึ้นแล้วก็มีความทุกข์เหงาเศร้าแล้วก็คิดวิตกกังวล มันเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนะคะ มันเป็นเรื่องที่เครียดมาก บางท่านบางรายนี่ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ อยากจะแนะนำนะคะเพื่อนๆ ทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็วิปัสสนากรรมฐานก็ได้อีกกรณีหนึ่งก็คือไหว้ เจ้าที่กลางแจ้งค่ะแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังหาทางออกไม่เจอหรือว่าอะไรอย่างงี้นะให้เพื่อนๆน่ะ ไหว้กลางแจ้งดูนะคะ แล้วสังเกตว่าเออมันดีไหมอืมเราก็ไม่ได้ให้เพื่อนๆไปเสียเงินเสียทองเป็นอะไรหลายๆบาทนะคะ ก็คือ อาหาร ชุดหนึ่งสำรับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน ก็จัด ไหว้กลางแจ้งค่ะตามกำลังทุนทรัพย์ของคุณนะคะไม่ต้องแบบโอ้ยกู้หนี้ยืมสินมาไหว้ให้แบบเออก็เลิกนู่นนี่นั่นไม่ต้องค่ะ เอาตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะ ทำแบบว่าไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันเราจะตอบคำถามตาม topic ที่ว่า อากาศหนาวๆแบบเนี้ยเขาอยู่กับใคร ตอบคำถามตาม topic นะคะว่าอากาศหนาวๆแบบนี้เขาอยู่กับใครดูเหมือนว่า เขากำลัง สอดส่อง บ้าน เรือนชานบ้านใคร อืม ตอบคำถามตาม topic นะว่าอากาศหนาวๆแบบนี้เขาอยู่กับใครเขา เขาไม่ได้อยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรหรอกเขาอยู่เหมือนกับประมาณว่าสอดส่องบ้านคนที่สวยทรงเสน่ห์อาจจะเป็น ที่สองที่สามของใครนี่แหละอาจจะเป็นที่สองที่สามของใคร คนคนนี้มี ความรู้ความสามารถอาจจะติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้เป็นแบบเราเนี้ย หมอดงหมอดูอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามี อะไรอะ sixth sense อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เขาอยู่กับคนคนนี้คอย คอยเหมือนกับแบบว่าไงอะมันมีเรื่องขัดแย้ง หรือว่ามีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันอาจจะเป็น เรื่องงานหรือว่าที่ทำงานหรือว่าที่บ้านหรือว่าอะไรมีเรื่องขัดแย้ง แล้วมีความขัดแย้งมาถึงบ้านอะไรประมาณเนี้ยเออ แล้วก็มีความเครียดกังวล เขาก็เครียดเขาก็กังวลคนที่เขานึกถึงถามถึงก็เครียดกังวลกันไปอะไรอย่างเงี้ย คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอืม แล้วก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย อะไรอะ เอ่อขึ้นลงขึ้นศาล เกี่ยวกับตำรวจเกี่ยวกับทนายเกี่ยวกับอัยการเกี่ยวกับผู้พิพากษาศาลอะไรประมาณนี้ คือต้องหาข้อมูลข้อมูลอะไรกันอะไรอย่างนี้แหละหรือว่ามี คำ ที่จะต้องให้คำปรึกษาคำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายอะไรประมาณนี้อืม อ่าก็ตอบคำถามตาม topic เนาะเขาอยู่กับใคร เขา ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะแต่ เขาพยายามหรือว่า เฝ้ามองมากกว่าไม่ได้ ไม่ได้เข้าถึงตัวเท่าไหร่ไม่ได้เข้าถึงตัวแบบว่าเอ้ยจะต้องไปทานข้าวกันหรือว่าอยู่กันใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ค่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วเขาอะรู้สึกกับเพื่อนๆยังไงอะเออรู้สึกยังไง รู้สึกว่าคุณก็ดื้อเหมือนกันนะบางทีพูดไม่ฟังบอกไม่ฟังหรือว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดซีเรียสเนี่ยมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเขาก็ไม่วางใจกับคนที่เป็นศัตรูกับของคุณเออ รู้สึกว่าคุณเสียใจอ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบางท่านบางรายอาจจะเสียใจหรือผิดหวังนะ นึกถึงอดีตวนๆไป ว่าทำไมเนาะทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณก็เนี่ย นี่ไหมคุณกำลังเท อะไรสิ่งของมาแล้วเขาก็รับเหมือนกับแบบว่าเออเขารับให้รับรู้ความทุกข์ร้อนของคุณบางท่านบางรายนี่ มีการสื่อสารกันทางจิตวิญญาณอะไรหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคุณอะ เดี๋ยวก็ไปละเดินทางละอะไรอย่างเงี้ย เดินทางเคลื่อนย้าย หรือว่าคุณก็ จะต้อง อะไรอะ ต้องไปแล้วบางทีก็ไม่ต้องอะไรก็ได้นะ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณก็เททิ้งไปหรือว่าเออ มันเกิดขึ้นแล้วก็แต่ว่าก็ยังมีความทุกข์เศร้าแล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่ดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ยังยังตัดไม่ได้ยังตัดไม่ตายขายไม่ขาดก็ได้แต่ว่าคุณน่ะก็ ต้องไปแล้วก็มีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร รู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสได้โอกาสหรือว่าจะได้รับเงินรับทองเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยแหละมีเงินก้อนเงินเก็บ รู้สึกว่าคุณก็มีมีอำนาจเหมือนกันนะ แล้วก็ มีอะไรอ่ะ มีความรู้สึกที่ดีๆ ให้กับบุตรหลานลูกหลาน คุณดูแลบุตรหลานลูกหลานเป็นอย่างดี คุณเป็นคนรักที่ดี คุณเป็นคนที่นี่ บางท่านบางรายนี่เป็นแบบเราเลย หมอดงหมอดูนะ หน้าตาดีติดต่อสื่อสงสื่อสาร แล้วก็เป็นจอมบงการจอมวางแผนวางแผนได้อย่างแยบยลและบางท่านบางรายนี่มีอารมณ์สุนทรีบางท่านบางรายนี่อาจจะเป็นพวก มีความสามารถเกี่ยวกับดนตรีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณกำลังแอบซุ่มอะไรอย่างเงี้ยคิดอะไร คุณมีการคิดทบทวนหรือว่า เขารู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างเนี่ย แต่ว่าคุณยังปิดบังเขาอยู่ อืม บางท่านบางรายนี่เรามองว่า คุณแอบคบใครไหม แอบคบใครอยู่ คบซ้อนไหมอะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอะไรที่ดีอุ้ยเป็นนาน อะไรไม่ดีเป็นแป๊บเดียวพอค่ะ ว้าว The Sun เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรแล้วแต่นะคะ ตื่นเถอะค่ะ รับโปรดจงรับนี่ความสำเร็จมาเคาะประตูหน้าบ้านท่านแล้วนี่ แล้วคุณก็จะได้รับสองสิ่งสองอย่างให้เลือกเอานะคะเพื่อนๆ อย่ามีก็มาพร้อมกันเลย จะเลือกไม่ถูกเวลาไม่มีก็โอ้ไม่มีเลย ก็คือเลือกดีๆนะคะ มันเป็นตาของเราแล้ว <laughs> แต่ว่าบางทีก็โอ้ยนานแสนนานแล้วก็ไม่มาเวลา มาก็มาพร้อมกัน นี่จะมีทั้ง The Sun แล้วก็ The Star เลย คุณก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ว้าว ทั้งดีทั้งวันดีทั้งคืนเลยดีทั้งปีเฮงๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ บางท่านบางรายนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ จากเมื่อก่อนนี้ที่ว่าโอ้ยไม่เห็นศีรษะฉันเลย แต่ตอนนี้คุณจะเป็น อะไรที่แบบว่าเป็นลูกรักแล้ว แล้วก็จะมีความสุขกายสบายใจมี ครอบครัวที่อยู่อย่างมีความสุขราบรื่นถึงแม้จะไม่รวยอู้ฟู่ฟู่ฟ้านะ แต่ว่าเราก็อยู่อย่างมีความสุขตามสไตล์ตามแบบของคุณ คุณเป็นคนที่ขยัน แล้วก็ตั้งใจอาจจะศึกษานู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำให้คุณน่ะ ได้รับสิ่งที่ดีๆ คุณจะอยู่ในช่วงเกณฑ์ที่ดีตอนนี้ดีมากด้วย ปัญหาต่างๆ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันขวางเราไว้ คุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วก็ อุปสรรคก็ไม่มีละช่วงนี้ คือเราชนะเราไฟท์มันไปนะคะ ถึงเวลาที่ สวรรค์เบื้องบนว่าอ๋อคนคนนี้แบบว่าไม่ย่อท้อเนาะ ก็เลยต้อง เห็นความสำคัญของคุณ แล้วก็ เออ เปิดทางประทานพรให้กับคุณนะคะ เรามองว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆ ได้รับโอกาสที่ดีๆ จากเมื่อก่อนหน้านี้เฮ้ยหน้าตาเป็นยังไงวะ ไม่เคยเห็นเลยประมาณนี้นะคะ ทีนี้จะมาฟังโรแมนเจอร์กันว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โรแมนเจอร์บอกว่า คุณก็เป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งของใครนี่แหละ แล้วก็จะมีการมาของง้อขอคืนดี บางท่านบางรายอาจจะได้ของฝันของฝากของถูกใจ gift ตรง gift set มีการมา พูดจากันนะคะ คุณจะอยากได้ความรักแบบเด็กๆนะ หรือว่าเล็งใครไว้ก็พยายามอีกนิดนึง แล้วก็ จะได้คนคนนั้นมาครอบครอง โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะ สถานที่ที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่ค่อยโอเคเลย มีคนที่ไม่จริงใจ ก็ชิงได้ชิงนะคะ แล้วก็คุณก็ไปเริ่มต้นทำมาหากินหรือว่าเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ หรือว่าเอาเวลาไปทำมาหากินนะคะ อย่าไปสนใจ อย่าไปซีเรียสเกี่ยวกับพวกที่โอ้ยชอบอิจฉาริษยาอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนกันนะคะ ว่ามีอะไรเพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บ สำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอุ้ยตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์พระพริทานเราขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรา ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยแล้วขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี ถ้าเกิดท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรเม้นใต้คลิปได้นะคะแล้วขอย้ำนะคะเพื่อนๆทำนายดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อะไรที่ดีเก็บค่ะอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปค่ะไม่ต้องดราม่าเนาะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยแต่งงาน จะมีใครแต่งงานหรือเปล่า หรือว่าไปงานแต่ง หรือว่านึกถึงงานแต่งงานของเราประมาณนี้นะคะ เพื่อนไปหาฟังเพราะๆเอาได้จากที่ที่มัน เป็นต้นฉบับนะ ฝันร้ายกลัวอะไรคุณกลัวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาเชื่อว่าคุณมีกลยุทธ์ประมาณว่าลุกคาดอะไรประมาณนี้นะ ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณเขารู้ว่ามีคนเนี่ยอิจฉาริษยาหรือว่ากลั่นแกล้งคุณ มีการโจรกรรมระวังอะไรเกี่ยวกับข้อมูลในโทรศัพท์โทรศัพท์แท็บลงแท็บเล็ตหรือว่าเกี่ยวกับพวกคอมอะไรอย่างนี้นะคะพิธีกรรมอย่าไปหลงเชื่อพิธีกรรมอะไรอย่างนี้นะคะบูชายัญอะไรอย่างนี้ไม่เอา ระวังภัยธรรมชาติอาจจะเป็น ร้อนฝนหนาวอะไรอย่างนี้นะคะงานงอกอะไรคุณหรือเขาเนี่ยงานงอกแต่ว่า เป้าหมายของคุณและเขาชัดเจน ทีนี้จะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเรา oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีเนี่ยปล่อยวางแล้วก็อยากให้คุณเนี่ย ท่องไว้เสมอว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่มีใครอยากเห็นเราสำเร็จหรอกนะคะฉะนั้นเราต้องฝ่าฟันมันไปด้วยตัวเองอย่าไปพึ่งหวังพึ่งใคร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าจะมีการปลอมแปลงค่ะเพื่อนๆมีการปลอมแปลงดูให้ดีๆนะคะมีการปลอมแปลงหลอกลวงอะไรภาพลวงตามารยาอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีงาม อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น จะมีการ healing เยียวยาไก่เกลี่ย แล้วก็จะเป็นเรื่องแบบว่าในทำนองที่ดีๆนะคะ ทีนี้จะมาเสริมว่าจะมีผู้ชาวไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนของเราบ้าง ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีน ราศีตุล แล้วก็ราศีพิจิก ราศีธนู ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ขอย้ำนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงไปว่าพลังงานเรา จูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ